สวัสดีตอนเช้าครับทุกท่าน หลังจากที่เมื่อคืนนี้ เรามาถึงที่โรงแรมกันตอน เที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ ทำนู่นนี่นั่นกันก็จะได้นอนก็เกือบตี 2นะครับ ห้องดีมาก ผมรีวิวเบื้องต้นให้ดู อันนี้อยากเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ครับ ดูหัวนอนครับ หลายคนอาจจะเคยมานะครับ ประเทศจีนแต่ว่ามันก็เป็น สิ่งแปลกใหม่สำหรับผมนะครับเนี่ยเวลาเรากดสมมุติว่าเรานอนนะครับ อันนี้ sleep mode พับเห็นไหม ปิดหมดเลย กดอีกทีหนึ่ง อันนี้นะครับ อันนี้เปิดไฟยังไม่เต็มที่พอกดอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็น bright mode นี่คือโอ้โหทั้งห้อง อลังการมากนะครับ ประมาณนี้ ผมชอบประมาณนี้มากกว่า แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น อันนี้จะเป็นปรับแอร์ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือผมปรับ 22 องศา อุณหภูมิในห้องตอนนี้อยู่ที่ 24.5 นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จธรรมดาทั่วไป นะครับ เป็น ฝั่งนี้เหมือนเป็นเปิดพวกว่า นี่ดูผมกดตรงนี้เห็นไหม โอ้โห นี่คือกดนะครับ อันนี้กดอีกที เดี๋ยวกดนี่กัน นี่อันนี้กดเปิด อ๋อ นี่ครับ อันนี้กดตรงนี้อีก อันนี้เป็นปิดนะครับ ข้างบนจะเป็นเปิดข้างล่างเป็นปิด อ๋อ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวเช้ากันนะครับ โอ้ทีวีใหญ่มาก โอเค รีวิวเบื้องต้นตอนนี้ครับ เดี๋ยวเจออะไรที่มันน่าสนใจผมก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมกันเยอะๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอ อาบน้ำแล้วก็ลงไปกินอาหารเช้ากันครับ ตอนนี้ครับ เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ รถบัสก็มารับเราที่ โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวจะพา ไปดูอะไรนะพี่โต้งพาไปดูโรงงานใช่ไหม
ใช่ครับพาไปดูบริษัทก่อน
ไปดูบริษัทที่เป็นสปอนเซอร์เราแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสนามนักแข่ง ตรงนี้จะเป็น ตึก ของสปอนเซอร์เรานะครับ นี่ฮาว
你好，这是您的儿子吧？我儿子啊，对，就这个是他师傅，我知道，你是王正刘。啊，我一直跟他联系。
อันนี้ยังไม่รู้นะครับว่ารถใครแต่ว่าเขามาจอดไว้อยู่หน้าร้าน
ไม่ใช่จอม
จอม
ไม่ใช่
อันนี้รถจอม อันนี้รถจอม <laughs> อันนู้นรถลูก้าหรือเปล่า เห็นป่ะ65นี่ ไม่รู้อันนี้พูดเล่นกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ใจเลยนะ
<laughs> ข้างในนะครับเป็นร้าน เป็นไงบ้าง เป็นช็อปแบบว่าเป็นขายรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ ก็เป็นสปอนเซอร์ ร่วมกับผู้จัดนะครับ เพราะว่าร้านนี้ โลโก้ค่อนข้างจะเยอะมากในสนามแล้วก็ตามที่เขาโปรโมทนะครับ
แล้วสนามยังไม่ถึงหรอ
อันนี้เป็นรถของเซอรอนนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไป เป็นรถจีนอันนี้มาถึงประเทศจีนเลย แล้วก็ตรงนี้ข้างๆมี test track ด้วยเป็นเล็กๆนะครับ ใกล้ๆ ไหนลองใหม่ดิ ลองทำโยกดิ ลองเบรกดิขยมดิ นี่ฮาว
อุ้ยเบรก
这里面骑一下。
ใช่ นอกจากฝั่งนู้นมีรถเป็นทางเรียบแล้วฝั่งนี้ก็มีรถวิบากนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นรถ KTM จีนแต่ว่า มันมีรวมกัน ฝั่งนู้นจะเป็นฮัท แท้ อันนี้เป็น KTM จีน อันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้เป็นฮัทแท้
ใช่ฮัสกี้
ของแท้กับ Made in China อันนี้ก็ของแท้ อันนี้ 65ครับ โอ้สนามน่าขี่นะ สนามน่าขี่นะเล็ก
ขี่รถสรอน
ๆใช่ใช่เซรอน
บ้านไม่พอต้องมาเลี้ยงอีก
นี่ครับ ตอนนี้เป็น ข้าวเที่ยงก่อนไปสนาม ก็กินข้างๆกับ อันนี้เป็น ออฟฟิศแล้วก็ตรงนี้เป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารเล็กเซนโมโต
ใช่เล็กซิโมโต อันนี้ชื่อภาษาจีนเรียกว่าอะไรลูก้าพูดดัง
อิตาลีเมียน
ๆอะไรนะ
อิตาลีเมียน
อิตาเลียนเมียน หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือบะหมี่อิตาลี โอเคครับผม หลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับ พวกเรากำลังเดินทางมาที่ stadium ที่เป็นสนามนะครับ ทางด้านหน้า อันนี้อยู่บนรถบัสนะครับนู่นเห็นไหมผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนั้น เพราะว่าเขาบอกว่า ห่างจาก ตรงที่กินข้าวประมาณ3 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว โอ้ดูครับสะอาดมาก เมืองแบบว่าขยะนี่ ทิ้งเป็นที่เป็นทางมากนะครับ
สปอร์ต
ช่องสปอร์ตบ้านเรามันจะเป็น
มันจะเป็นฮอนะครับ จะมีเลขเขียนเห็นไหม มี10 12 14
สตาร์สปอร์ต
เขาบอกว่าฮอที่จัดแข่งเนี่ยอยู่ฮอที่ 20ครับใหญ่มาก
โอ้โหแม่งฮอโคตรเยอะเลย
ใหญ่มากเนาะเป็นแบบ ง่ายๆเลยเหมือนเมืองทองธานีประมาณนั้น
ทำอะไรก็ทำ
แต่ว่าล้ำสมัยมาก ครับถึงแล้วนี่ฮอที่ 20ฮอมีธงติดอยู่เห็นไหมครับ น่าจะต้องกลับรถก่อน ถนนคือรถโล่งสะอาดมากโอ้นี่คือธงครับธงสีน้ำเงินนี่คือธงงานแข่งนะครับ เทิร์นก่อนยูเทิร์นก่อน โอ้
เสือของแบบ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วผมถ่ายแล้วเมื่อกี้
ดูดิจะให้สกปรกใส่รถเข้ามา
stadium ใหญ่มากตอนแรกคิดว่าเล็กๆนะครับ
ใช่ไหม
เขาให้จอดรถข้างหน้านะครับ แล้วก็ ต้องเดินเข้า stadium นี่เป็นทางเข้านะครับ ของผมเพิ่งได้บัตรมาจะเป็นบัตรแบบนี้นี่ เป็นภาษาจีนนะครับ น่าจะเป็นชื่อ แต่ว่ารูปยังไม่ได้ถ่าย โอ้ ครั้งแรกใน ชีวิตนักแข่งนะครับที่ได้มาแข่งใน stadium อะไรแบบนี้นะครับ feel เหมือนเราเดินเข้า ในรายการ AMA เลยนะครับ อาจจะไม่ใหญ่เท่า AMA แต่ก็โอ้โห สุดยอด ตอนนี้ผมจะพามาดู first impression นะครับสัมผัสแรกที่เราเข้าในสนาม ตรงนี้น่าจะเป็น pit ทีมแข่ง ตรงนี้
เต็นท์ยังมีแอร์
ใช่เต็นท์ติดแอร์ด้วย นี่เป็นเต็นท์ทีมแข่งนะครับ pit อยู่ข้างนอก stadium แล้วก็ ตอนนี้เข้ามาใน stadium กันละ ตรงนี้มีห้องน้ำ มีลิฟต์ด้วย ดูครับท่านผู้ชม ว้าว นี่คือบรรยากาศในสนามนะครับ เป็น stadium ดูลูกระนาดดูวูฟดูวูฟ นี่กำลังทำ gate start นะครับ gate start ก็เป็นตะแกรงด้วย เหมือนกับ AMA เลย ลูกระนาดครับ
7月13日至16日，慢行摩托机车嘉年华，让我们相约深圳，我们相约深圳，我们相约深圳，不见不散。
ชุดนี้ครับที่ผมดูยากเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นลูกชุดที่เท่ากันทุกลูกเลย เลือกโดด2โดด3ก็ได้นะครับ ค่อนข้างจะ ใช้เทคนิคเยอะครับ ไม่ธรรมดาสำหรับสนามนี้นะครับ เดี๋ยวต้องถ้ามีโอกาสเวลาลงไปซ้อมก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆเช็คครับ เพราะว่าค่อนข้างอันตราย นะครับสำหรับ นักแข่งที่ยังไม่เคยเจอซูเปอร์ครอสแท้ๆนะครับ อย่างนักแข่งออสเตรเลียเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ในการที่เจอเป็นออสเตรเลียซูเปอร์ครอสหรือว่า AMA มาแล้วนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้จากเขานะครับ ตอนนี้นักแข่งออสเตรเลียนะครับลงไป test นี่เป็น 450 นะครับ มันหมกอยู่
ถ้าลูกค้าจับคู่ได้ไหม
ยากอันนี้ยากพี่ไม่ผมดูแล้ว
ใช่ไหม ลองจับแค่คู่แรกพอหรือไม่ก็คู่สุดท้ายพอ
ได้
ไม่น่าจะข้ามของ
อันนี้สูงมาก นี่ออสเตรเลียที่ เป็นแชมป์ที่ประเทศจีนนะครับประเทศ นี่เป็น ที่คนดูนะครับดูในฮอลล์แล้วก็ ตอนนี้นักแข่งออสเตรเลียซ้อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปดูรถดีกว่านะครับ เราอยู่ที่ pit นะครับอยู่ข้างนอกสนามนะครับคันนี้เป็นรถของออสเตรเลียนะครับตอนนี้มาขี่ที่จีนแล้วก็เป็นแชมป์อยู่ที่จีนนะครับ แล้วก็เต็นท์นี้จะเป็นเต็นท์ของ รถของ แมสมอนนะครับเบอร์102คิดว่าเป็น น่าจะเป็นมือหนึ่งนะครับ410น่าจะมี ของแมสมอนแล้วก็ของเบอร์36นะครับ ยังไม่เห็นรถ ทีมชาติไทยนะครับ อันนี้เป็นรถของจีนนะครับ รถจีน นี่ รถจีนนะครับ หลังจากที่เราไปดูสนามกันมานะครับ แล้วก็ได้ดูเขา test กันไป ตัวแทนของทีมออสเตรเลียนะครับ เราก็มาดูรถแล้วบ้างแล้ว รถผมอยู่ในลัง นะครับ ปกติบ้านเราจะเห็นเป็นลังโครงเหล็ก แต่นี่เป็นลังโครงไม้นะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นรถตอนนี้รอเปิดออกก่อน แล้วก็ รถจอมสรุปสุดท้ายแล้วนะครับ จอมก็ได้คันนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่ครับคันนี้ รถจอมคันนี้นะครับ ยังไม่เห็นเดี๋ยวรอเขามาเปิดดูก่อน แล้วก็ของเบนอยู่ข้างในกำลังไปดูกันนะครับ
ต้องการโต๊ะแล้วตอนนี้
เรามีเวลาไม่มากเพราะว่าตอนนี้เวลา จะ5 โมงแล้วนะครับ เพราะต้องเช็คถึง3คันเนี่ยรถเบนอยู่ข้างใน ยังไม่รู้ว่าคันไหนนะครับ เขาน่าจะให้เลือกครับว่าคันไหนดีที่สุดนะครับ โอเค รถ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์
รถจอมเป็นปี 2022 นะครับ
红膜都没有坏啊，非常好。
ดูดิเจ้ามุมนี้เข้าตัวไหม มุมนี้
เอารูหลังเอารูหลังถูกแล้ว
ไม่รู้หลังอยู่แล้วแต่มัน
เอาหมุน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 กลับมาใช่ใช่
มีสองมุมอย่างเงี้ย อันนี้ใกล้ใกล้ตัวนะโอเค
ใช่ใช่ใช่ นี่กำลัง นะครับรถจอมเหมือนจะสดมาก รถจอม New Bike KX นี่เป็นรถผมนะครับ ก็เดิมๆสภาพก็ค่อนข้างโอเคนะครับอันนี้แพ็คมาก็เลย บางคนหน้าเบี้ยวนะครับ ก็จะมี ล็อกสตาร์ทที่ติดมานะครับ แล้วก็ ทุกอย่างเป็นเดิมหมด มีตัวนี้เป็นการ์ดเฟรมนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีใส่การ์ดหม้อน้ำมานะครับ ของผมที่เตรียมมา ผมเตรียมล็อกสตาร์ทมา แล้วก็ ผมเตรียมเป็น กล่องไฟเวอร์เทคแล้วก็โช้คหลัง นะครับ แล้วก็มีท่อ แล้วก็มีพักเท้าเป็น Raptor นะครับ Raptor อันนี้ยางใน spare แล้วก็อันนี้เป็น มือ อันนี้เป็นปลอกแฮนด์ไม่ใช่มือเบรกมือคลัตช์นะครับ มือเบรกมือคลัตช์อันนี้ ARC ครับ ก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนครับ เพราะว่า น่าจะต้องเซตรถครับ ท่อที่เอาโปรสกิตมาเพราะว่าท่อ Akrapovic นะครับ มันเป็นสำหรับสนามที่เป็นออกแนวโมโตคอร์สนะครับ ถ้าเป็นซูเปอร์คอร์สน่าจะโปรสกิตดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรา รีบทำรถกันครับ
เจ้าของรถคันนี้ใช้เป็น
จิกแซกไม่ต้องหรอกเพราะว่าใช้ตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมของมัน
ผมว่าฝรั่งไม่ต่างกับเรา มันใส่ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวแม่งเห็นของแต่งแม่งบอก โอ้โหเหี้ย
อันนี้คือรถนักแข่งทีมไทยนะครับกำลัง จะไปที่ stadium ไปประจำที่ pit นะครับ ตอนนี้พวกผมก็กำลังเดินทางไปสนามอีกหนึ่งรอบเพราะว่าจะมี meeting เป็นประชุมนักแข่งนะครับ ตอน3 ทุ่ม อันนี้เป็นยี่ห้อ Fantic นะครับ เป็น รถสัญชาติอิตาลีนะครับ ก็คือ ถ้าเขาพูดกันง่ายๆ ก็คือเป็นยามาฮ่าสเปคยุโรปนะครับ เพราะว่าเขาจ้างยามาฮ่าทำเครื่องทำข้างในทำโช้คนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเปลือกเป็นยี่ห้อ Fantic นะครับ น่าจะเป็นรถของนักแข่ง ต่างชาติ สวยมาก แล้วก็ใส่กล่องเกสด้วย ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ อันนี้ น่าจะมาให้เลย อาจารย์ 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 standard standard มาเลย ตอนนี้นะครับเราก็ได้ไปเซ็ตรถนะครับ ได้ดูสนามเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เวลา3 ทุ่มครึ่งนะครับ ได้กลับมาที่สนามอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อประชุมนักแข่งแล้วก็จะได้กลับที่พักโรงแรมไปนอนนะครับ ข้างหลังก็เป็นสนามนะครับ ที่เขาปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เรียกได้ว่า พร้อมมากๆแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเห็นอะไรแบบนี้ แล้วก็จะได้ลงไปฝึกซ้อมพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เนี่ยทีมไทยก็เซ็ตรถแล้วก็เตรียมรถทั้งวันเลยทำให้พลาดโอกาส ฝึกซ้อมรอบพิเศษนะครับ ก็จะมีนักแข่งออสเตรเลียที่ได้ฝึกซ้อมไปนะครับ มีแมนมอสแล้วก็มีคนหนึ่งนะครับ ได้ทดสอบไปขี่รุ่น 450 นะครับ ผมเองก็ได้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็จะเป็นการฝึกซ้อมช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่าย qualify แล้วก็แข่งขันจริงนะครับ เวลา 3 ทุ่มครึ่งเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะดึกมากๆนะครับ ที่นี่เวลาเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแข่งไทยทุกคนด้วยนะครับ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศคลิปวิดีโอสวยๆ มาให้รับชมกันนะครับ แล้วก็มีลิงก์ถ่ายทอดสดนะครับ ผมก็จะแปะเอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวติดตามทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับพบใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันแข่งขันจริงครับ กับที่เซินเจิ้นนะครับซูเปอร์ครอสใน stadium ครั้งแรกนะครับของจีนแล้วก็ของผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ